บันี้วันที่21เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช2568เป็นครั้งที่50ที่ข้าพเจ้าหน่าอธิเทพผูพ้ครองนาคเฟซบุก๊กอธิเทพรหัส2 2 9เาขอถวายเสียงสวดสรายายพระสูตรพระปิริศมูลต่าง,าง,างถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบอาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระล,ลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขระปัญญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องในเทินหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักวาเทดต สัทธธรรมมุนีราชสัจจุลันตุสักขัตโมกตังสักขีกามิจุรปเปลิ่ิกันเตจันไรขีวิมานีที่เปรตเทจะคาเบตันุวันนันใเคหาวัตุมหิเคเตกุมภาจาใจเทวชลธรรมวิสเมย์จะขังกันปัญนาคาดันติตาสันติกียังมุนีวัจเจดังสาธทพบูมีสุนันตุธรรมสวรรคารุอัยมัทันตาธรรมสวรรคารุอัยมัทันตาธรรมสวรรคารุอัยมัทันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาส ama, ama, กาเลนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังขังอภิปูชยามะสามบทกาบระรัตนตรัยอรหังสมมาสมปุทโธภะวาพุทธังพระวะตังสะวะเทมิจจะบอกค่ะตัวพระโคตานโมธรรมังนัมัสามิจตุปฏิปันโนพระโคตูสาวะกสังโฆสังขังนัมามิสี่บทตรสวดนัมการสิทธิคาถา นัโมตัสสะภพคกวัโตอะระหวโตสัมมาสัมพุทสัสสะนงโมตัสสัภพคะวะโตอะระหะโต m ัมม m สัมพุิธัสนะนโมตัสสะภพคกวัโตอะระหะโ a สัมม m a ัมพุทธัสสะบุสวดไตสมณะขมานะปาทะพุทธังสระนังขจามิธรรมังสระนังขจามิสังคังสระนังขะามิทุติยมปิพุทธังสระนังขจามิทุติยมปิธรรมังสระนังขจามิทุติยมปิสังคังสระนังขจามิตัดทยมปิพุทธังสระนังขจามิตัดทยมปิธรรมังสระนังขจามิตัดียมปสังคังส นัตถิมีสละนังอันยังพุทโธมีสละนังวรังอิตินัสสะจัววชีนัสุธติมีหุตุสพทานัตถิมีสละนังอันยังธรรมโมมีสละนังวรังอิตินัสสะจัววชีนัสุธติมีหุตุสพทานัตถิมีสละนังอันยังสังโฆมีสละนังวรังอิตินัสสะจัววชีนัสุธติมีหุตุสพทาเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร เอวามีสตังเอกังสมัยยังพระกวาสเกศสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเขนะสิทธิปัจจมติหิพิกุสติหิสเปหิวะอรหันติหิทัศสหิจโลกัธาตุหิเทวตาเยปุยนาสชนิปติตาหุงทิพควัตังทัศนายากพิกุสังขจัตอัตาโคจตุนังสุวัตสาการยิกานางเทวานังเอตัสโอมสิอิยิจายังโคพระกวาสเกศสุวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวันีมหาตาพิกุสังเขนะสิทธิปัจจมติหิพิกุสติหิสเปหิวะอรหันติหิทัศสหิจโลกาตุหิ เทวตาญปุณีนัสนิปริตาหุนติพระคัมภีรตังศาสนายปิกุสังคันจารนุนะม่ยังปรเยนะพระคาวาเตนุปัสังกามิตตายามะอุปัสังกามิตตวาพระคัมภีร์ตูสันติเกปปจวักขาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเซยธาปิมมรัพระละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังภาสาริยะภาสาริตังวาพาหังสัมมัญชียาอิวะมิวัสถาวาเสสุเทีมสุอัตราสิตาพระคัมภตูปาตุระ ala hangsu, atakuwa ta tewata pakawantang, apiwa te tawa e kamantang, atangsu e kamantang, titaku e ka tewata pakawantosan teke imangka tang apasi, maha sama yu pawat nasembing tewakaya sama kata, akatam ha imang tamasama yang taki ta ye waparasi tisangkan te, atakuwa para tewata pakawantosan teke imangka tang apasi, ta terapi อัตคุอปาราเทวตาพระควรโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเศตวาคีลังเศตวาปลิขังอินทกีรังอหะจามีชาตาเตจ้จันติสุทาวามิมาลาชภุมาตาสุตันตาสุสุนคาคติอัตคุอปาราเทวตาพระควรโตสันติเกอิมังคาทางอภาสริยเกจิพุทธังสละนังคตาสีนาเตนะคิสถ้ามีสันติอปายะภูมิปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะริภูรินสันติติอัตคุพระวาภิกขุอมันเตสียญปุญญาณภิกขุเวสเด ตัสสุขลุกข่ายตุสุเทวตาสันนิปริตาขุนติตถาคตังรัสนายพิสุขังขจายปิเตปิภควีอหิสุงอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาทีสัมปิภควันตานังอิตาปรมายุวเทวตาสันนิปริตาอหิสุงเสวะทาพิไมหังอิตาหิยปิเคสัมิภิวีเพระวิสติอนาคตมรรมทานังอรหันตสัมมาสัมพุทธาเอสัมปิภควันตานังอิตาปรมายุวเทวตาสันนิปริตาเพราะวิสันติเสยทาพิไมหังอิตาหิอาจิกิสัมิภควีเทวกายะนังละมานิ ทิฏฐิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิทิฏฐิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนันทาศัทุกังมโนสิกขะปภพพากิษณมิติเอวังพระวันติโคเติพิภูพระวันโตปัจัสมุงพระวัตวาเอตาทัโวจะโลกิตสิโลกมโนกัสสานิากุมภะแติสิฏิสาเยสิตาสิริขปะลังเปินตัตตาสมาหตาปุถุสิหวิลิสันนิลาลุมะหังสาพิสัมพุโน อุทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนาวิลาปิญญุปัจสติยตวาวุณีกปิลวัฒเวตตโตอมตะยิสัทธาสาวกีศาสนีลัตเตียติวกคยะอภิกันตาติวิชาณธาภิกขุโตีจะอัตตปมกะลุงสตวพาพุทธะศาสนังเตสัมปาตุรหุยานังอมะนุสานะมัตธาศาสนังอภิเกสตะตมนาทักหุงสหัสสังอัตตาสตเริงสกังเอกีสหัสสานัง อามนุสานะมัทสุงอเปเกนันตะมัทกุงพุชาภาษาพุชาอหุงตันจะสพังอภิญญาญาวิกิคตวานจะกุมาตัวตัวมันตัวชิสถาสาวกีศาสนาลัตเตียทีว่ากายญอภิกันตติวิชาณธาภิกกบูเยวหังกิติจิสามิขิราหิอนุปัสโซสตัสหัสาวยัคขากุมภากะปิลวัฒวาอิทิมันโตยิติมันโตุนะมันโตุอสาวินโมทัมนานภิกัาโมขึ้กุณังสุมิติงวะนังชัสหัสาหิมะวตายัคขานะตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาันโตยสสสินโมมาาอภิกามังสมิติวันงสาตาคิราติสัสายขานนตตมนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสสินโมพมาาอภิกามังสมิติวันงอิเจตสสสหัสาขานนตมนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสสินโมมาาอภิกามังสมิติวันงวิสามิตาปัจจสตายขานนตมนโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสสินโนมุัพมาา พิญญูนางสตากสหัสสังยะยกานังปยญญรูปปาสติกุมพิโรราชกหิโกสุปาคัสมิติงวนังปุริมันจัติสังราชาทัตตะระโถภาษาสติกุณทัพพานังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตะปิตัสสะพ่อวูนทมบนาม่าภลาอิทธิมันโตชิติมันโตวะนังมวันโตยัสสสิโนมุทับนาหน้ิการมงคลพิกญูนางสมิติงวนัง ข้ากิจันจติสังราชาวิโรห์หกโอตปัสสาสติกุมภัยธนังอธิปติมหาราชายัสสศิโสพุทธปิติสภพวะบุญทัพมานามหาภลาอิทธิมันโตชิติมันโตวันนมันโตยัสสินุมธรรมานัยิการมงคุนังสมบติงมนังประสิมันจาธิสังราชาวิโรห์โคตปัสสาสตินักขันังอธิปติมหาราชายัสสศิโสพุทธปิติสภพวะบุญทัพมานามหาภลาอิทธิมันโตชิติมันโตวันนมันโตยัสสินุมธรรมานัยิการมงคุนังสมบติงมนัง อุตรันจัติสังราชากุเวโรตปัสสติยะขานังอธิปติมหาราชยะสัสิสุวุกุฏปิดาสะภาบุนธรรมนามมภะละอิทิมันโตชิติมันโตวะนัมันโตยัคสัสสิโนโมธรรมนานพิกาของคืกุณังสมติมานังปุริมาทิสังทัตตะถูทากินีน้ำวิโรหโกปชามีน้ำวิโรปะโกกุเวโรอุตรังทิสังจตารุติมหาราชาสมันตาจตุรสิสาธันทะลามานาอัตังสุวะนิกะปิรสตเวยสังมายาวิโดวงทศาคูวัชานิกาสถามายาปุเทนเนตุวินเดนตุวินตุจวิตุโตสหะ จันทนุกัลลมัสสิโทจะกินุสันทุนิสันทุจะปนาทูโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาเตลีจิตตสีโนจะคันทัพโมโนราชาชนโศภะอาคาปัจจสิโคเจวติพโรชิยัปัสสะอิติจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิมุทมานาปิกามงพิคุณังสมิติงมังอาทาคุณะภาษานาคาวิสาราสหัสหัสจการพสัลตัสลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนัสตตะรัฐาจะอาคูนาคายะสัสิโน เอราวัณโนมหานาโคสุปคคสมิติงวณังเยนราคาชิสาราหรันติทิพาสิชาปคิวิสุทธาจาักขูวิหายะสาเตวนาปัจัปปตาทิตราสปันตัอิเตเตสนามังอภัยยันตานาคคชามาสิสุปนนาตูขีมมังกาสิพุทโธทันหาหิวะใจหิอุปหิยันตานาคาสุปันนาสละมนังตังสุพุทธังชิตาวชิรหัตถีนะสมุทังอสุราติตาภาระตวัสวัสสีติอิธิมันตุยัสสินุ ตาลกันชามหาพิสมาอสุราวัทานมิกษาวิปัจจติสุจิติจัปะหาน้าพระนโมจีสหะสันตัญจาริพุตานังสัพพิเวโรจนามังการท่านนหิตวานพระลิงเสนาลางหูมักปัทปาขมุงตบโยธาในพระนันตีพิคุณังสมิติงวะนังอาโพจเตวะปัทภีจเตวชุวะโยตธาขมุงวรุณาวรุณาทิวาสุโมจายัสสาสหะเมตตากรุณาการิยาอาภูธิวายัสสสิโนทศเศรษฐราชตากายาสเพนานัตตมันนิโนอิธิมันตุชชติมันตุวะนัมันตุยัสสสิโนมูธัมมานังปิคังสมิิตงวนัง เพื่อนทูลเจตทวาสารีจะสมาจะทุบีจะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรากิตาณคิตานิปรากิตตบะอาคูมันทวลาหังกาวัชนังวัชรโสิทธุสกุปปาข้าบูรินทัทุทัศเตทัชธากายาสภิยานันตมนิโนอิทิมตัวชิติมัตัวนั้นตัยสสินุมรัมนาปิกามุงกุณังสมิติงวณังอาถากูสังภูเทวาชลามกิสิลขารีวะอริศกาเจโรชาจะอุมาบุพานิพานชนโอวัตนาสหันธรรมจะอจุตาจะอุ อเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัศเตทัศธากายาสเพนะนันตมณีโนอิทิมันตุชิติมันตุวนัมัมตุยะสสิโนโมทัมนาภิกกรรมุงพิคุณังสุมิติงวะนังจะมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมะตาคิดปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาหะอาคูอัดายุเทวะเดจะโุหิสวาสิโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวะยะสสิโนทัศเตทัศธากายาสเพนะนันตมณีโนอิทิมันตุชิติมันตุวนัมัมตุยะสสิโนโมทัมนาปิกังริคุณังสุมิติงงวนั สุขากรุปหาอรุณาอาคุวิขันสาสหะวชัยตะกายหาปางโมคะอาคุเทวาบิจขนาตธรรมตาหาราขาชามิสกาจายัสสิโนทนายังอาคาบูชุนนุโยทิศาภิวสติทัศติทัศธากายาสเพนนานตบันนีโนอิเทปันตุชิตุปันตุวณัปปันตุสสิโนมูทะมนาปิกาบุญภุมิพังสมิติวูนังคีเมียตุสิตายามากันทกาจายัสสิโนสัมภัทิตละลามัเสถาโชติมานาจัอาสวานิมาเรติโนอาคูอาทาคูปะนิมิตา สถิตสทัศากายาสเพนนะตมอนาณีนอิทิมันตุเชตตมันตววนะมันตเอสาสิโนมูลธรรมนานภิกขะมังภิคุณังสมิติงวันังสถิตเทวดนิกายาสเพนนะต่มาณนรงนนามันวิญะาณอาจูเยจินเยทิสิสาสหะปะวุธัดชาตามะขีลังอุทัดตินามะนะมะสาววรังท่าขีโมฆะตรังนาคังจันทังวะอิสิตาติตังสภามาปรัมมตโตจัปุตตาอิทิมันตุสหะสันนังกุมารุติสุจัสุปราฆาสมิติงวันังสหัสปัตพามโลกานังมหาส กรรมพิจิตตาตติอุปปันโนชิติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทศิทธิอิสระอาคูปจิกวัตติโนเตศจามัชโตอาคาพาลิโตปริวาริโตเตจจสเพอภิกขณีสิทธิวีสภามิกิมาลาสีนาภิกกรรมีภัตวันกันหาสะมันที่ยังอิทธคดัตถปันนสราคีนันันทมุทโธสมันตาปริวาริเถรมาวุโุจิทาคุจินังอิทิตัตมหาเสนกันหาเสนาภพิสิ ปานินาตละมะหัจจะสลังกตวาระเพราวังยถาะวสกูมีโคธานะยันตุสวิชุกูตถาสูปจุปวติสังกุธูอสยังวสีตัณจสพังพิญญายยาววิกิตะวานะจักขุมาตตัวมัจจะยสถาสาวกีสะเตนิแลติ มาลาชนัยพิกันตาเตวิชานาทพิขโพเตจเจตตะปมมะกรุลงสุตปภพุทธะศาสนงวิจาระเชิงิป,ปการมงเนนัสันลมะอันจะย,ยุงสเพวิชระสังฆามาพยาติตายสัสสินุมุทันติสังพุเตหิสาวกตาเตชนิสุตาติแปดบทสวดธรรมจักรบัพตนสูตร เอวามีสตังเอกังสมัยยังพระกวาภาลานิสิยังวิหารติอิสิปตนีมิขเทเยตัสทะคูพระกวาเปจาวัคคียพิคุอามันเตสีเทวามีพิคเวอันตาปัพปิชเตนะนะศีวิตาภาโยใจยังกามีสุกาม่สุขันนิการยุโนโคลหโนคาโมปุถุชนิโกอนาริโยอนัตสันหิโตโยจายังอัตตะนิกรรมัทายุโนโคทุโคลอนาริโยอนัตสันหิโตเอเตเตพิคเว พว่าอันติอนุปัฏฐะมัิไม่ใช่มาปฏิปทาตถาคติอธิญักัพสัมพุทธาจะคุกรณียนะกรณีอุปสมายาอพิญญายาสัมพุทธายัติพานายาสังวัตติเกตมัจะสาบิเกเวไม่ใช่มาปฏิปทาตถาคติอธิญักัสัมพุทธาจะคุกรณียนะกรณีอุปสมายาอพิญญายาสัมพุทธายัติพานายาสังวัตติอายามิวะอริยุทธังขีโคมะโขสียติทางสมาธิติสมาสังกปัวจะมาวจาสมากรรนตัวสมาอาชิวสมาวายมุสมาสติสมาสมาธิอายังโคสาบิเกเวไม่ใช่มาปฏิปททาาาตตคเนนะะอิสัมพุุธจกกรรณีย มายาอภินญายาสัมพุทธะยานิพพานะยาสังวตติอิตังคูปนาภิเกเวทุกคังอริสัจจังชาติปีทุกขะเชลัปีทุกขะมาละยังปีทุกขังสุขะปาริเทวะทุกขะนิโรธชาติสุสัปาปีทุกขะอาปีเยหิสัมปโยโคทุกโคอาปีเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปีฉันละภันติตัมปิทุกขังท่าขีเตนะปัจจุปทานะขันธายอิตังคูปนาภิเกเวทุกข์สมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาปโนภะวิกานติระะตตตรระ พี่นันทินีเสียที่ทางการมาัรฐาภาวะตันหาวิภาตันหาอิตังโคปนาภิกเวทุกะ์นิโรธยและสัจจงโยตัสสายเยวตันหายาไอสัสาวิระขานิโรโทจาคูปตินสักูมุติอนาแลโยอิตังโคปนาภิกเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาและสัจจงอายามิวะอริโยทังคิโศสียาที่ดังสมาธิติสมากโปสมาวาจาสมากัมมตสมาอาชุพุสมาวายโมสมาสติสมาสมาธิอิตังทุกขังอริยสัจจ์ ทีมีพิกเวบุคเรอนุสติสุธเมสุจักขุงอุตปาที่ญาณุตปาทิปัญญาอตปาทิวิชาอตปาทิอาโลโกอตปาทิตังโคปนิธังทุกขสมุทัตโยอริยสัจจังอริยสัจจังครับ ทุกข์ขันธ์นี้รถรคามินิปาฏิารสจังอายัมิวะอริโยอะังทีโกมกเสยะทีรสมิธมะสังโปสัมมวจาสัมมกัมมันตสัมอาชีวะสัมมวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอิังทุกขังเสจังเมิกเว

ปฏิททุกขสมุทธโยาธิมีเวอนสตจังอุตปาทิาัตปัญญาอุติิอุตปิกอุตธิุุทยานิวุเอุสติสุธมีสุจักุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอโลโกอุตปาธิ ุจังทุกข์นีรู้ม่มีปฏิาเรียสัจจังรเวตต่พันธีมีพิกุเบุเพียนุสุเตสุธมสุจักุตปาิยานังตุปาิปัญญาตปาิวิชาตปาิอลกูตุปารีถตังทุกข์นีรูมนิปติาเรยสัจจังภวิตันติมีพิกเบุเพีนุสุเตสุธมสุจักุตปาิยานังตุปาีปัญญาตุปาีวิชาตปาริอลกูตปาที่ชวิทย์ันจมีพิคุเุมิสุัก Tuan kau kata sekarang kita tahu tak jangan terasa nak suri tentang siti. Jadi tuh cukup ikut bi amis so jadi tuh sudah saja so ibu tiba tiba tang kau kata sekarang kita tahu tak jangan terasa nak suri siti. Setiwa bah kilo kilo sepana kilo sepana kilo sepana ni ya anu terlang sama sembuh tinggal bersambut tuh bersin jazing dan dan cepat nak pagi upak kepada mumi tak ayat mantah cahdi nak ditanya upak บุญภะบุติอธิมาโวจาภควาอัตตะมนาปจวัคียาพิขุภควาตูพาสิตังอภินันทุงอภิสมิงจปนาเบกะยากรรมระตนสมิงพันยามาณีอายะสมันโตโกทันยสวิเชลตังวิตรมะลังธรรมจขุทบาทิยังเกินจิสุบุตธรรมังสัมพันตังนิโรธธรรมันตี ປະຫວັດຕິຈາກພະກະພະຕາທໍາມະຈັກກີກຸມພາທີວັດສະທະມະນຸສສາວິສູງອີຕາມພະກະພະຕາພາລະນີສິນຍັງອິດສິປະຕນີມິກສະຣາເຍເດືອນຕະລັງທະມາຈາກກາງປະຫວັດຕິຕ່າງອະປະຕິປະຕິຢ່າງສໍາມະນິນະວາພາມະນີລະວັດທີເວລະມະມຸນະວ จตุมหาราชิกาเทวะสัตวมนุสาวิสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัตตังสุตวาตวะติงสาเทวะสัตธมนุสาวิสุงตวะติงสานางเทวานางสัตตังสุตวายามาเทวะสัตธมนุสาวิสุงยามานางเทวานางสัตตังสุตวาตุเิตาเทวะสัตธมนุสาวิสุงตุเิตานางเทวานางสัตตังสุตวานิมารติเทวะสัตธมนุสาวิสุงนิมารตินางเทวานางสัตตังสุตวะเปรเลิมิสัตตสวรตีเทวะสัตธมนุาย์สุาวิสุะากกมยิาเัรเลนิมิสัตตังสวรต อีตัมพระเขาวาพระราหี่เสื่ออิสิปตนีมิคดายยานุตรังธรรมะจักการรมปวัติตังอปติวัติยังสมณีนวาพมณีนวะเทวีนวามาลีนวาพม,วาวาามุนาวาเกิดทังจักรวาลโลกาชินติอิติหะเตนะขันยนะเตนะโมหุเตนะยาวะพมโลกาสัตว์อภะขันขันจีอายาสะ สศหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปวิธิอปิมาโนเจ้าุลารุโอปาสุโลกีปัตุรงคุสีอติกามิวัติวานังเทวานุภาวังอตาคูภะกวาอุทานังอุทานิสีอัญญาสิวัตถะโพกูธัญโยัญญาสิวัตถะโพกูธันโยติอิทธิหังอจสมันโตโกูธันโยสัอัญญาโกูธันโยเตตะวังนามังอขโหสีติเก้าพุทธานุสติ อิทิปิโสภควารังสมาสัมปตธวิชาเจริญนัสัมปนุสุขตุโลกวิถุอนุตตรปุริสธัทมะจาริทิสัตตถิบรมนุสานังนุปโตภควาติสิบธรรมานุสติสวากาโตภคปานุโมสันทิฏฐิโกกาลิโกเอหิปัสโกโอปันญิโกปจตังวิธิสโพมิญูหิติสิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนภขุโตทราบวกระสังขูอุชุปฏิปันโนภขุโตทราบวกระสังขูยายยปฏิปันโนภขุโตทราบวกระสังขู ทราบมีจุปฏิบัตินภาขอตัวทราบว่าะงโฆยะที่ตางจตาริปุริสักยุคานิอัถปุริสบุคลาเยสภขวตัวทราวะงโฆอหูนโยปะหูนโยทัขินโยอัญเชลีกะเลนโยอนุตรังบุญยักเกตังโลกะาบทสิบสามพระคถาชินบัญชร เชื้ยาสนากตาพุทธาชิตวาลมาลังสวะหานังจตุสจังสพังละสังเยปิวินสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอธิวีสตินายกกาสภีเบติทิตาไมหังแมทเถกติมนุสระสิเสปฏิทโตไมหังพุทุธรรมุนเถรโดจันีสังโฆปฏิทโตไมหังอุริสปะกุณากรโรหัทเยมีอนุรุตโตสาธุปุตโตจตักขิเนกทันยุปิภาคัสมิงมุขลานุจวามิกเยทักขิเนาวะีิไมหังอาภาสุงอนันทหลังหุลากัสโปจะกมหาณโมอาภาสุงอัปะสัมโสตะกี เกศาโตปิติภาคขสปินสุริโยวัปปังกัโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสปโตมุนิปุงขบโวกุมารกัสสโปเทโรมหิสุจิตตวาฏโกสุเมหังวัฒนีนิจังอปิติธาสิขุณากรโรปุรนุอังคุลิมาโนจะอามปะนันทสิวลีเทลาปัจจาิมิชาตานาถเกติลกรมะมะงเกศาสิติมหาเทระชิติวิชิตาชินัสสาวกตาสิติมหาเทระชิตาวันโตชินุรสสะชลันตาสีลตเตชินาอังคะมังคีสุสันติตา Takkan nang pura tu asi tak kini mita su takkan. Kaca kang baca tu asi wami angkuli malakang. Kan tamu rapa riba tanca antara yang asi si sapa kara santita. Cina nana wala sang Saka wata pita ti sanjata. Pahira tu patawa. Isi sabi ni yang nyentu anang tesi tu me sakit cina setah samputa pacari. Cina pacara macim hima lantang itali. สถาปน์เลนตุสัมงสพเพติมหาปุริสาสภาอิจเจวามันโยสุกตุสุรโคชินันภาวินาชิตุปตะโวธามานุภาวินาชิตาอริสังโฆสังฆานุภาวินาชิตันตรา,ราย,ยุสัตมนานุภาวะปาลิโตเจลามิชินาปเฉเลติสิบสี่ <c oughs> บทสวดภาหงมหากาภาหงสหสมาปินิมิรสาวาาาุธันตังกีมีกะลังอุทิตโกราชเสนมาลัง ฐานาทิ่ดำมนินวิทยาชิตตวามุนินโทตันเตศสาบอนเตชิมังคลานีมาลาปิเลงกับยุทธศาสตร์บารติงโคงรัมปนาวมะขมะขะตะขัดไทยยักข,งข,ขัขงขันธ์ีสุทันตวิทนาชิตตวามุนินโทตันเตศสาบอนเตชิมังคลาานี นายราชีลิงก็เชื่อวังอติมัตถภูตังทาวาคิจักกามสินีวสุธารุนันตังเมตตามุสีกวิทินาชิตวามุนินโทตันเตสสาปอนิเตชัมังคลานีอุคีตขัดกามติหัตตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปัทถังคุลิมาละวันตังอิทีปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตสสาปอนิเตชัมังคลานีกัตตวานักกัตธมุทวังอิปักขะพิณิยาจินใายัตถุวจัต นังใช้กายยังมัดเชสันติใโสมวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตสสสาบนติเตช่ยมังคลานีตัดจังวิหายามาถิสัจวักค่ะเกตุงวาธาปิโลปิตมะนังอธิอันตะภูตังอัญญาปฏิปเชลิโตชิตตวามุนินโทตันเตสสสาบนติเตช่ยมังคลานีนันโธปนันทะพุชกาวิปธรรมมหิดทิงปุตเตนะเทระพุชเคนะสมาปยันโตนิทูปเชกกวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตสสสาบนติเตช่ยมังคลานีทุกขะหะทิที่พุชเคนะสุทัตหะทั้งพะมัง วิสุทธ um ิชุติมิตรทิพการพิธานังคานาคติมังวิทยานิชิตบามนินโทตันเตสสาปนเถเทเชมังคลานีอิตาปิพุทธเชมังคลอัตตาคายูวาจันโงทิรักขิเนสลเตมมะพันตีหิตบามนินกบิพิธานิจุปัตวาลนิโมขังสุขังอธิตคามียานโรสปันยูมะฮะกะลุนโกนาทุหิตายาสปพปานีนางปุเรนตมะปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนหุตติเตเชียมังคลังทะยันโตพุทธิยามูเลสกัาญาณนันทิวัตโนเอตะ วังตะวังวิชโยโหหิชยะสุเชยมังคะเรอปราชิตปันลังเกสีเสปัทวิปโขคะเลอภิเสกเสสะพักุทธานังอคัปโตปโมุตติสุนักขตังสุมังคะลังปะทุสุปะสุปภาตังสุหุติตังสุขุโนสุขุโตจัสุยยทังสะพามจาริสุปัททะกินังกายากรรมังวาจากรรมังปัททะกินังมโนกรรมังปณิทิเตปัททะกินงปัททะกินานิการตะวานะละพันตะเทเสปัททะกินี พวันต tamam. ุสาพมังกรังนะขันตุสาพระเทวบตรสัพพะุทธานุภาเวนะสตตาสุทีพวันตุเตพวันตุสาพมังกรังนะขันตุสาพระเทวบตรสัพพะธรรมานุภาเวนะสตตาสุทีพวันตุเตพวันตุสาพมังกรังนะขันตุสาพระเทวตรสัพพะสังขานุภาเวนะสตตาสุทีพวันตุเตสิบห้าปฏิฐานคาถายาเทวบตาสันติวิหารละวาเสนีทูปีะเลปโพิคะเลตาหิงตาหิงตาธรรมาธานินะพระวันตุโพจิตาสุทิงกะรุนเตถาวะหาณมันทะเลีธีระปจจมัชานาวกกา Tapi kau cara mikat pada pati upasaka kama jati sani kama jati sara tapa na puta sukita pa wan tute hela puca ji pita an pasam pa wa sang sisi sata ata gu papa kang tama gu rang pa tapi puti ko sa don tu sang sang ka yang ta tu ji rang sa tang tamu tama tara ja bu kala sang ko wa ata ya sa hata ti อัมเหราคันตุสัทธมุสัมเพปิธรรมจาริโนวุฒิสัมปาปุณิยามะอเมอริยปะเวทิเตปัสสนาหุตุสัพเพปิปาลิโนพุทธศาสนีสมาทานังปะภิชันตุกาลิเทโบรบวัตุวุธิภาวะสัตตานังสมิทังนีตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัชรชังนิจังละคันติปุตตะกลางอวังธรรมมิจราชโนปะช ประชังรักขันตุสัพพทา16เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปิตาเจนิทุกขาพญปิตาเจนิพยาโสกปิตาเจนิโสกกาหุตุสัพเพปิปานิโนอิตาวตาจะอามีหิงสัพพธรรมมุญญสัมพธรรมสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสุธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาทาปานะพิระตาหุนตุฆาชันตุเทวตาฆตา สิบเจ็ดสุบังคลรคาถาขันตุสปังสุบังคลังละขันตุสัพาเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสตาสติโพนตุนิรันตรังขันตุสปังสุบังคลังละขันตุสัพาเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสุติขันตุนิรันตรังขันตุสปังสุบังคลังละขันตุสัพาเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสุติขันตุนิรันตรัง

ดเฉันละขันพัตามิสัพะโสสัเพิยพุทธาปะละปตาปะจิขันงเจียงพลังอัลลันตานาจเตชิละขันพัตามิสัพะโสสัเพิยพุทธาปะละปตาปะจิขันงเจียงพลังอัลลันตานาจเตชิละขันพันตามิสัพะโสด้วยอนุภาพแห่งเสดจาริยิฏฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสวงแห่งการบูชาพรัตตนาตรัยด้วยการสร้ารายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งปวงขอให้ข้าพเเจจ้้าาารรริญทททังงงลลแะธม ขอทรูธเทพเทวดาทั้งหลายปวดอนมโนทนาในการสวดเจรยายมูลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนมโนทนาแล้วผลมืออุปกรณ์ให้แก่ข้าพเจ้าแล้วถึงมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีเหรีนยอดเศรษฐีเหรียญวัคคุหกแปดก็เราจะพบดูมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปรียบด้วยปานุภาพาภาพระปริจงเสด็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถริญสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเ,เกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพร้มูลนี้ส่งสูงเพื่มีจิตสถานล้อมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอยทองพอจากราชปัะิทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกอยทั้งสิ้นประสบความสาเร็จเจริญรุงเนืองในงที่การงานชนะต่ออุปสรรคระบาดทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยท่านาสารสมบัติบริบาลสมบัตินักสารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการใหปสัสสายานกรรมาฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยเจตุลพิทักษพรใช้ทั้งสี่คืออายุวันณนะสุขะพละเถิดขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวทีออ่รักทุกท่านสาธุ